อ่าใหม่จริงๆ ใหม่มาก ดูครับน็อตเดิมโรงงาน เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ หลังคาแก้วนะครับ ตัวหรือตัว Panoramic glass roof นะครับ นี่พับเบาะได้นะ เห็นไหมสบายๆ กล้องถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ เอิร์ธจาก TopCar นะครับ และวันนี้มีรถ SUV ขนาดเล็กนะครับ นั่นก็คือ Mercedes-Benz GLA นะครับ ตัว สองห้าศูนย์ ชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ คันนี้พิเศษยังไงทำไมถึงเอาเข้ามาขายนะครับ เดี๋ยวมาชมกันดีกว่า ว่าพิเศษยังไงพิเศษมากจริง ๆ มา มาชมกันก่อน ตัวนี้นะครับเป็นตัว Facelift แล้วนะครับ อยู่ในปีคันนี้นะ สองพันสิบเก้า นะครับผม คศ สองพันสิบเก้า แต่ออกรถ สองพันยี่สิบ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นหมายความว่าทำให้มี warranty เหลืออยู่นะครับผมหรือ warranty เหลืออยู่ในปี สองพันยี่สิบสาม หมดเดือน สี่ นี้นะครับผมตัว Facelift นะครับร่องกระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้แหละครับเห็นไหมอ่าไฟหน้าเขาก็จะคมขึ้นแบบนี้นะครับผม แอล อี ดี High Performance นะครับโอ้โหสวยมาก สวยจริงๆ ดูครับใหม่มากทำไมถึงใหม่เลขกิโลน้อยมาก สี่ หลักแค่นั้นเองนะครับผมมามาชมกันดีกว่าครับ คันนี้ขวัญใจยอดฮิตอยู่แล้ว จี แอล เอ ตัวล่าสุดโฉมปัจจุบันนะครับ จะไม่มีออปชันของ Panoramic Glass Roof หรือหลังคาแก้วนะครับผม นั่นทำให้ว่า จี แอล เอ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่มีหลังคาแก้วนะครับ โอเค มาชมครับ นี่ครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ พร้อม Memory สาม จุดนะครับ กระจกข้างปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ใหม่มากใหม่จริงๆ และดูภายในกันก่อน โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวจะให้มาดูไมล์นะครับ ใหม่มาก ใหม่จริงๆ ใหม่แบบรถออกศูนย์ได้เลย เหมือน Audi ตัว สามพัน กิโลเมตรเลยครับคันนี้ โอ้โห ดู trim อะไรกล้าพูดว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับ เบาะใหม่จริงๆไม่มีขาด และตัวเบาะตัวหนังตรงกลางนะครับผม ตัวผ้าตรงกลางนี่ใหม่มาก จริงๆ สตาร์ทให้ฟัง ง่ายๆ ไม่มีสั่นแน่นอนครับผม เลขกิโลเมตรนะครับ อ่ะ มาดูกัน ดูครับ สี่ หลักเท่านั้นเอง เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะครับ น้อยมาก น้อยมากจริงๆ นะ โอ้โห และดูใหม่เลย เหมือนออกศูนย์เลยครับ แต่ประหยัดไปกว่าประมาณแบบ เจ็ดแปด แสนเลยปะเดี๋ยวมาชมข้างในกันดีกว่าว่ามีออปชันอะไรบ้างสำหรับคันนี้ครับ โอเคครับ มาชมในส่วนของภายในของคันนี้นะครับ ก็พวงมาลัยทรง AMG นะครับ multifunction ครบ มี Paddle Shift ด้วยนะครับ Limit Speed Cruise Control อยู่ตรงนี้ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ เกียร์ก็อยู่ตรงคอพวงมาลัยนะครับ ปรับเกียร์ไม่สั่นเลย กล้องถอยหลังมีด้วยนะครับ เห็นไหมดูก่อน นี่กล้องถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ โอเคสำหรับกล้องถอยหลัง แอร์เป็นไงบ้าง เปิด เย็นเลยวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เพราะว่าหน้าหนาวได้ผ่านไปแล้วไปไวมาก เก๊ะเก็บของ โอ้โห นิ่งๆ ตรงช่องนี้ใส่เหรียญ ช่องนี้ที่วางแก้วน้ำ ช่องนี้ขนาดเล็กนะครับผม ตรงนี้ ยู เอส บี สอง นะครับ ใส่ Apple CarPlay ได้ด้วยเนาะสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ เพลงดีกว่า อ่ะ ไปที่ Radio โอเค เสียงไม่แตกนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ และที่สำคัญครับ ออปชันตัวนี้เลยที่ไม่มีแล้วในปัจจุบันนี้นะครับ หลังคาแก้วนะครับ ตัวหรือตัว Panoramic glass roof นะครับ นี่ เป็นม่าน เปิดม่าน อ่า เปิดตัวหลังคา นะทำไมข้อดีถึง มีหลังคาแก้วแล้วดีกว่า แน่นอนครับ รู้สึกโปร่งมากกว่า และทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างกว่ามากเลย จากที่ผมเล่นดูนะครับ ให้ลูกค้าเห็นเลยว่าปกติดีนะครับผม รวมถึงทั้งการปิด ตัว หลังคาด้วยแล้วก็ตัวม่านนะครับผม โอเค เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการปิดม่าน โอเค เดี๋ยวมาดูในโหมดกันดีกว่าว่ามีโหมดการขับขี่ด้วยนะครับ ตัว Dynamic Select อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับผม Sport Individual Eco และตัว Comfort นะครับผมใช้ได้ ทั้งหมด สี่ โหมดนะครับผมสำหรับรถ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ คันนี้ครับ ก็ใหม่ครับเหมือนเดิมมาเลย เดี๋ยวผมจะ ปรับ ให้อยู่ใน position ในการขับขี่ที่เป็นของผมเองเนาะ โอเค โอเคครับ ซื้อรถมือสองก็ต้องดูสภาพนะครับ รีวิวตามสภาพนะครับ ดูครับ เบาะใหม่มาก เครื่องยนต์ตัว จี แอล เอ นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับลูกค้าดูสภาพไปด้วยนะครับ จงช่องแอร์ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ ก็ขับขี่อัตราเร่งดีมาก และที่สำคัญนะครับ ออปชันก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับ สภาพไม่ต้องห่วง เราให้ดูอยู่แล้วว่ารถมือสองต้องดูสภาพยังใช้งานได้มีไฟตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่มีหลังคาแก้วนะมันตัว สองร้อย เนี่ย แต่บางท่านก็จะชอบที่ไม่มีหลังคา จะเป็นตัว จี แอล เอ สองร้อย ก็ แล้วแต่ชอบความชอบ แต่ผมมองว่าถ้ามีก็จะเป็นข้อดีที่มากกว่า ตรงที่ว่ามันโปร่ง แต่บางท่านอาจจะไม่ชอบ เอ้ย รู้สึกร้อนไม่อยากติดฟิล์มด้วย เรามานี้ก็แล้วแต่ชอบที่จะเลือกดีกว่าครับ การนั่งด้านหลังก็ถือว่า เอ็กซ์ วัน เนี่ยจะสูงกว่า แต่แน่นอนแหละครับ แลกมาก็ต้องเป็นมวย เอ็กซ์ วัน กับ จี แอล เอ นะครับ เป็น ศึกเดียวกันเนาะ แต่ จี แอล เอ เนี่ยจะได้ความสปอร์ตกว่า โดยที่ว่าเป็น SUV ที่ ขับได้ทุกที่เหมือนกัน เป็นเครื่องยนต์เบนซิน และที่สำคัญเขามีหลังคาแก้วเนี่ย โปร่ง จะรู้สึกโปร่งมากเลย ไม่รู้สึกว่าอึดอัด นั่งอยู่ในห้องโดยสารแล้ว headroom ก็โอเค headroom ก็ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะ ผมว่าก็ถือว่าโอเค นะครับผม ถ้าสมมติ อ่ะ นั่งสบายๆ นอนหลับแบบนี้ โอเคนะ ผมมองว่าโอเคนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ได้หมดเลยนะครับผม เมาตรงนี้ ที่วางแก้วน้ำใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเค อ่ะตรงนี้พับเบาะได้ด้วยนะไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวไปดูด้านหลังดีกว่าพับเบาะแล้วจะกว้างแค่ไหนครับสวยงามมากของ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับผมและดูตัวไฟตัวไฟ Facelift นะครับอย่างที่บอกเลยก็ก่อนหน้านี้อาจจะนานแล้วจะเป็นไฟแบบ กากเพชรเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ชม อ่ะ นี่นะครับเห็นไหมไฟท้ายเขาสวยมาก เป็นแบบนี้เลยให้มีความรู้สึกว่าเป็นแบบ กากเพชรหรือทรายทรายอะไรประมาณนี้นะครับให้ดูหรูหราด้วยนะครับโอ้โหฝาท้ายนึกว่าออกศูนย์เนาะ นี่ เรียบร้อย ดูสิ เนี่ย สมมติเปิดผมเปิดให้ชม กว้างขนาดไหน นี่พับเบาะได้นะเห็นไหมสบายๆนะครับใช้งานได้ โอเคกว้างอยู่แล้วคันนี้ ก็ ไปได้ทุกที่ที่มีทางแถมฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับผม โอ้ ดู สวยงามมาก ทั้งหมดเลยทั้งคันเต็มสิบให้สิบเพราะว่า ทุกๆอย่างเลยครับไมล์ เก้าพัน โลด้วยนะและดูตัวล้อนะครับล้อนะครับก็เป็นล้อสีดำนะครับตัดกับครีมขอบตรงนี้เป็นสีเงินหรือโครเมียมนะครับผมเป็นล้อขอบสิบเก้านะครับ สวยมากยางเป็นสอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบเก้านะครับยางใช้ได้อีกยาวๆเลยเป็นของ Bridgestone นะครับผมเพราะว่าขับไปแค่ เก้าพัน โลเองดอกหนาแน่นมากนะครับ ใหม่มากเดี๋ยวไปชมข้างหน้าเครื่องยนต์กันดีกว่า อ่าใหม่จริงๆใหม่มากอ่ะ ดูไปก่อนคร่าวๆนะครับว่าใหม่ดูครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพัน ซีซีนะครับและมาพร้อมกับเทอร์โบนะครับดูครับน็อตเดิมโรงงานเห็นไหม เดิมสนิททำไมถึงขายอ่ะดูไปด้วยนะครับขาไฟตรงโน้นตรงโน้นทำไมถึงขาย เจ้าของ ซื้อรถให้ลูกสาวครับแต่ลูกสาวบอกว่าชอบ ซี เอ็กซ์ สาม มากกว่า โอเค มา มาขายเลยงงเหมือนกันแต่แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับผมเห็นไหมใหม่มากตัวเครื่องไม่มีซึมด้วยครับผม โอ้โห ใหม่จัดใช้คำว่าใหม่จัด ใหม่แค่ เก้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม Warranty มีอยู่ให้ถึงเดือน สี่ ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็ ใหม่มากราคา หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น บาทไม่แพงอย่างที่คิดครับแลกกับจำนวนเลขกิโลเมตรแล้วนะครับคันนี้มั่นใจว่าน้อยที่สุดในตลาด TopCar confirm ครับก่อนส่งมอบรถทางเรา ขัดสีเคลือบแก้วให้อีกด้วยนะครับผมก็สบายๆเลยครับผมอยากชมรถคันนี้มาที่เราเลยครับ TopCar แปดแปด search ที่ Google Map ของท่านนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ครับทางนี้เลยครับทางเราเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไม่มีวันหยุดนะครับหรือ add ไลน์มาหาเราครับ แอท TopCar แปดแปด ตรงนี้นะครับอยากชมสต็อกรถของเราทางเรามีเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท TopCar แปดแปดแปด ดอท คอม ตรงนี้ครับผมเข้าที่ซื้อรถนะครับผมแล้วก็จะเห็นบริการมากมายและสต็อกรถของเรานะครับผมโอเคสำหรับลูกค้า จาก YouTube นะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับ ฝากมาติดตามที่ Facebook นะครับ เราจะมีรถเข้าใหม่อัปเดตประจำเลยนะครับผม แล้วก็มีแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นดีๆ มากมายนะครับผมก็มาที่ Facebook ของเราครับ Facebook ของเราชื่อ TopCar นะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับ ย้ำอีกครั้งครับ Mercedes-Benz GLA สองห้าศูนย์ ชุดแต่ง AMG รอบคันนะครับ หลังคาแก้วฝาท้ายไฟฟ้าล้อขอบ สิบเก้า นิ้ว เลขกิโลเมตรเพียงแค่ เก้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเท่านั้น ก่อนส่งมอบรถขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบรถยนต์ให้นะครับ ในราคาเพียง หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมคุ้มค่ามากๆแล้วสำหรับเจ้าคันนี้นะครับผมหาไม่ได้อีกแล้วที่ไมล์น้อยเท่านี้นะครับผมก็อยากซื้ออยากขายนะครับ ฝากติดตาม TopCar นะครับผมก็ add ไลน์มาหาเราครับ แอท TopCar แปดแปด อยากขายรถกรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะครับผมอยากเจอผมนะครับได้ราคาดีแน่นอน เอกสารปลอดภัยนะครับ เราดูแลรถของท่านจอดไว้ที่โชว์รูมของเรานะครับ ไม่มีการนำไปขับเล่นนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เราไม่ถือสัญญานะครับ เราปิดไฟแนนซ์ให้ทันที อยากเจอผม ขายรถให้ผม add ไลน์มาครับ แอท TopCar แปดแปด ตรงนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ